Hello everyone, welcome to Unit 8 ขอต้อนรับเข้าสู่บทที่ 8 Talking about your favorite food การพูดคุยเกี่ยวกับอาหารที่คุณชื่นชอบนะคะ โดยหัวข้อของเนื้อหาก็จะประกอบด้วยการเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาหารและการรับประทานอาหาร การฝึกฟังและออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับอาหาร การใช้ there is, there are, some และ any กับคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารประเภทต่างๆนะคะ และก็การใช้ประโยคเพื่อถามและตอบเกี่ยวกับอาหารที่ชื่นชอบค่ะ เราก็จะมาเริ่มต้นที่ vocabulary กันเหมือนเดิมนะคะ แบบฝึกหัดนี้ถามว่า What food is this? มีอาหารให้เราดูทั้งหมด 5 ประเภทด้วยกันค่ะ โดยที่จะมีคำศัพท์อยู่ใต้ภาพ แต่คำศัพท์ยังไม่ถูกต้องนะคะ เราจะฝึกฟัง listen แล้วก็ match the pictures นะคะ with the definition ก็คือชื่อของคำศัพท์นะคะ เรามาลองฟังการออกเสียงคำศัพท์อาหารแต่ละประเภทกัน แล้วจับคู่กับภาพนะคะ
It is sweet. It usually has icing on top. It has a soft inside. It is served at birthday party. It has many different toppings. It usually has a tomato, ham and cheese topping. It is round. It can be found in the freezer. It tastes good on a sunny day. It is made with cream. It has many flavors. It has long, stringy shape. It is frequently served with tomato sauce, meat or vegetables. People usually eat it in the mornings. It is served in a bowl and eaten with a spoon. It usually has milk poured on top.
เรียบร้อยแล้วมาดูเฉลยกันค่ะ ภาพแรกก็คือเค้กนะคะ ภาพที่2พิซซ่า ภาพที่3ไอศครีม ภาพที่4สปาเกตตี้ และภาพที่ 5 ก็คือซีเรียลนั่นเองค่ะ ทำถูกหรือเปล่าเอ่ย ถ้าไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ ก็ฝึกฟังทำกันต่อไปค่ะ มาพูดถึงเรื่องของคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารนะคะ อาหารเนี่ยเป็นคำนามหรือก็คือ nouns นะคะ ซึ่ง nouns เนี่ยค่ะมี 2 ประเภทหลักๆก็คือ countable คือคำนามที่นับได้ หรือ uncountable คำนามที่นับไม่ได้นะคะ คำนามนะคะไม่ว่าจะเป็น countable หรือ uncountable noun นะคะ เราก็จะต้องมาดูว่าสิ่งนั้นมันนับได้หรือนับไม่ได้นะคะ ถ้าคำนามนั้นเรียกว่า countable ก็คือมันสามารถนับเป็นจำนวนชิ้นได้ ถ้า uncountable ก็คือมันเยอะมากนะคะ หรือว่าไม่สามารถนับปริมาณของอาหารนั้นได้นะคะ uncountable noun เนี่ย ก็จะไม่มีจำนวนนับอยู่ข้างหน้าค่ะ ดังนั้นเราจะไม่สามารถพูดว่า one oil นะคะ น้ำมัน 1 น้ำมันก็ไม่มีใช่ไหมคะ หรือข้าวค่ะ ถ้าข้าวเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดมันเยอะมากเวลาเราทานนะคะ เราก็จะไม่มานั่งนับเม็ดข้าวกัน จะไม่มีคำว่า two rice หรือน้ำผึ้ง honey เนี่ยนะคะ เป็นของเหลว ก็จะนับไม่ได้ว่าจะมีน้ำผึ้ง 1 2 หรือ 3 น้ำผึ้งนั่นเองค่ะ แล้วเราจะนับมันได้อย่างไรถ้าเป็น uncountable noun เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อไปนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะแต่งประโยคค่ะ ก็จะมีการใช้ there is there are some แล้วก็ any นะคะ เราใช้ there is หรือ there are เพื่อบอกว่ามีสิ่งนั้นนะคะ เมื่อเราเห็นหรือว่าเห็นว่ามีสิ่งนั้นเนี่ย exist ก็คือมันมีอยู่เนี่ย เราก็จะบอกว่ามี there is จะใช้กับ singular นะคะ ก็คือคำนามที่เป็นเอกพจน์มีอันเดียว singular และก็ใช้กับ uncountable noun หรือคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ จะใช้ there is นะคะ ถ้าเป็น there are ก็จะใช้กับ countable noun หรือนามที่นับได้ แต่เป็นพหูพจน์คือมีมากกว่า 1 นั่นเอง ส่วน some กับ any นะคะ some ใช้กับ uncountable noun ที่เป็น positive sentence ก็คือถ้าเป็นประโยคบอกเล่านะคะคำนามนั้นนับไม่ได้ เราจะใส่ some ไว้ข้างหน้านะคะ แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ หรือประโยคที่บอกว่าไม่มีนะคะ เป็น negative sentence เราจะใช้คำว่า any แทนค่ะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดการใช้ some กับ any กันดูนะคะ มีประโยคให้ทั้งหมด 5 ประโยคด้วยกันค่ะ แต่ในชีตเอกสารประกอบการเรียนของเรานะคะ จะมีแบบฝึกหัดเสริมเพิ่มเติมอีกค่ะ ให้นักศึกษานะคะ ลองเติม some หรือ any ลงไปในช่องว่าง ดูว่าคำนามนะคะ เป็นคำนามที่เป็น countable noun หรือว่า uncountable noun นะคะ และเป็น singular เอกพจน์ หรือเป็น plural พหูพจน์ด้วยนะคะ แล้วก็เติม some กับ any เข้าไป อย่าลืมดูด้วยนะคะว่าเป็นประโยค positive คือประโยคบอกเล่า หรือเป็น negative คือประโยคปฏิเสธด้วยค่ะ ลองทำแบบฝึกหัดนี้แล้วเปิดดูเฉลยในท้ายคลิปนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึง food containers หรือว่าสิ่งที่เราจะเอาอาหารไปบรรจุไว้นะคะ ก็คือ container ก็คือภาชนะนั่นเอง เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะว่าคำนามที่เป็น uncountable noun อะค่ะ มันนับไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางทีเป็นของเหลวหรือว่าเป็นของที่มีปริมาณเยอะมากนะคะ วิธีการที่จะนับก็จะนับจากคอนเทนเนอร์หรือภาชนะที่บรรจุสิ่งนั้นอยู่ค่ะ เราก็จะสามารถนับจำนวน container นะคะหรือ partitive ของมัน ยกตัวอย่างเช่น a piece of นะคะนับเป็นชิ้นนะคะหรือ a slice of หากว่าเราหั่นแบ่งเป็น slice นะคะ a loaf of, a bit of, a bar of, a pound of, a can of, a jar of, a liter of เป็นต้นนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเรานำ uncountable noun นะคะ หรืออาหารที่นับไม่ได้เนี่ยไปใส่ในภาชนะบรรจุประเภทไหน เราก็นับจำนวนภาชนะหรือคอนเทนเนอร์นั้นแทนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น a bag of sugar, a bar of chocolate นะคะ a cup of coffee, a loaf of bread แล้วก็ a jar of honey ค่ะ ตามภาพเลยนะคะ ค่ะ มาถึงแบบฝึกหัด pronunciation หรือการฝึกออกเสียงกันบ้างนะคะ ในบทนี้จะเป็นเรื่องของ connected speech ค่ะ connected speech ก็คือเมื่อเราออกเสียงคำศัพท์นะคะ ที่มันอยู่ต่อเนื่องกันนะคะ เราก็จะออกเสียงติดกันนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ฟังคำศัพท์เวลาที่ชาวต่างชาติพูดนะคะ ยากนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อเราได้ฝึกนะคะ ทั้งฝึกในการฟังแล้วก็ฝึกในการออกเสียง เราก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ เช่น
There is a glass of water.
ประโยคนี้ก็คือ There is a glass of water นะคะ และถ้าเกิดเป็น there are นะคะ ตัวอย่างค่ะ
There are 7 biscuits.
ก็จะเป็น there are seven biscuits นะคะ จะมีการฝึกใช้ there is, there are และก็ฝึกการออกเสียงคำที่มันอยู่ติดกันด้วยนะคะ